รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ จะได้รับการพัฒนาเป็นศักยภาพเป็นพลเมืองที่ดี และเป็นกำลังของประเทศชาติในภายภาคหน้า และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้
ประเทศทุกคน วันเด็กแห่งชาติได้จัดขึ้นเพื่อเด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของตน ทั้งในเรื่องของสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติตนเป็นคนดีเชื่อฟังบิดามารดาผู้ปกครอง ประโยชน์ต่อส่วนรวม รู้จักแบ่งปัน ความรักสามัคคี รู้จักคิด รักตนเองรักครอบครัวและ รักประเทศชาติตลอดจนยึด มั่นเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ปี 2556 ดิฉันขอมอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติว่า รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานำพาไทย
ร่วมในการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลของเราควบคู่กับท่านนายกไพรัตน์ รักพงศ์ค่ะ
จัดงานไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีทีมคณะผู้บริหารใจดี
เป็นทำหน่อยคือ ไม่กินอะไรนะ
พลอยไพลินศรีสงครามค่ะ
ไม่กินรอไปเรียนเดือดนะครับ เด็กหญิงพลอยไพลิน
นับสองค่ะ
นับมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ยกมือใกล้ๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เรามาบอกนะคะแม่บอกว่าเดินไม่ใช่แต่ไหนแม่ไม่ทำว่าทั้งถือมาแล้วค่ะ
แม่หรือไม่ดีเรื่องแม่ยุ่งวายของแม่ที่ไม่ทันที่มาจ่ายจริง
ค่ะเชิญแม่กับเดินขึ้นบนเวทีเลยค่ะเห็นไหมคะคุณครูเรียนบอกแล้วเชิญเลยเพิ่งจะไหว้เจ้าที่ไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะคุณอริวัฒน์
เล่น เขาหยุดยั้งด้วยนะ
ค่ะเชิญท่านมาด้านหน้านี้ค่ะ
รางวัลที่แรกครับพัดลม
มาแล้ว
มาแล้วคุณแม่ขึ้นมาเลยครับ
ขอแล้วค่ะเพื่อเดี๋ยวเจอกับวันนี้จะไม่ได้นะคะ
เอาไปที่งานเพื่อเลยก่อนถ้าไม่ใช่ใครอะไรไม่นิ่งหรอก
คุณแม่เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
เชิญคุณแม่ได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับรางวัลคุณแม่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาโรหน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแค่ชิ้นแรกนะคะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะดีไม่ดีร้อนๆแบบนี้อาจจะแจกเป็นตู้เย็นก็ได้ค่ะคุณวริวัฒน์
คือ
ตู้เย็นเหรอโอ้อันนี้ดีกว่า
ของเราเนี่ยพยายามที่จะ
แก้ร้อนได้แน่นอน
เปิด
ค่ะเดี๋ยวให้ เวลาถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะคะ
พี่น้องชาว
ผู้โชคดีสำหรับชิ้นแรก
ได้นำลูกหลาน
ยังมีหลายชิ้นเลยนะครับ
ระดับอนุบาลซึ่ง
เดี๋ยวให้ท่าน
โดยตั้งใจไว้ว่า
สุนันท์จับทั้งหมด5รางวัลนะคะได้พัดลมไปแล้วทีนี้มันก็ยังร้อนอีกเอาอันนี้ไปปกปิดโพกหัวไว้นะคะ
โอ้ โชคหัวเหรอ
ค่ะ
เหเริ่มโบราณครับ
ระบบ ท้องถิ่น
ค่ะเดี๋ยวจะไม่ก่อน
ซึ่งมีความตั้งใจ
เอาแล้วอ้าวประกาศประกาศ
ศึกษาเรื่องนี้ให้เกิด
เด็กหญิงนลิสาเดชาฐานจากโรงเรียนวัดทุ่งไทยพัฒนาศึกษาค่ะเรียนเชิญเลยค่ะมาแล้วค่ะไม่รอช้านะคะ
ไหนอยู่ตรงไหน
บอกแล้วว่าโพกหัวได้ก็เลยต้องรีบมาค่ะ
อ๋อ
การในเรื่องนี้นะครับเรื่องของ
เรื่องดูเลยนะ
อนุบาลตำบลเนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่ที่เขาโรแห่งนี้ไม่ได้
เวทีของเรายิ่งใหญ่นะคะสูงนิดนึงค่อนข้างที่จะขึ้นลงลำบากแต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะแค่ช้าเพียงเล็กหน่อยดิฉันเชื่อพ่อที่
ได้รางวัลไปแล้วมาเจอบ้าง
ขอให้ท่านมีความเชื่อมั่น
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้
เขารอ
หลาน
ที่จะดูเลยครับเขารอ
พื้นที่เลยครับ
เขารอป่ะครับ
หนึ่งความ
วันเก่าเหรอ
มีความกับลูกหลานและก็ เรื่องของ งบประมาณ
ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะ คุณแม่เริ่มรีบเลยค่ะ
เอาความไปนิดนึงเมื่อปลายปีที่แล้ว
นาฬิกา
ประมาณเดือน
เอาเป็นว่าขณะที่เราไม่เสียเวลาน้องแดงสามารถจับชิ้นที่2ที่3ตามมาเลยดีกว่า
จับต่อเลย ไม่เป็นไรครับรางวัลชิ้นต่อไป มาแล้วครับ ที่ติพลใช่ไหมครับ
ขึ้นนั่งบนเวทีเลยค่ะ
จำได้หรือยังของปีนี้ว่าไงว่าไง รักษาวินัยใจเรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไปสู่อาชีพ